มื้อนี้อยู่กับตายงกะบาย ที่บ้านหาดสูง อยากถามตาเกี่ยวกับแต่ก่อนนี้เพิ่นบ่มีเครื่องสำอางพี่เหลอเซอกันเลย เพิ่นเซอพี่เหลอทาหน้าตาพอจะรู้จักบ่
เพิ่นเจอน้ำมันงา เพิ่นนึ่งงาแล้วเอา ไปเอ็ดไปหีบวัดก้น มันมีอันนั้นอันหีบอยู่วัดก้น ไปหีบแล้วเอามาเคี่ยวเตือน ห้ากอเตย
หีบเซอพี่เหลอก่อ
ห้ากอเตยเนี่ย
ฮะ
เบอร์เตยเนี่ย
ก่อเตยอะ
มันหอม
อ๋อ
ห้ามะแนง
มะแนง มะแนงเป็นอย่างเหลอล่ะ
มันแนงเนี่ย
มามันมีมันเป็นห้ามันแดงมันหอมนะ
ห้ามะแนง
ฮะมะแนง
แล้วยายก็บูจ้าถามลุงป่องฮะ
อืม มันคือกระสายนี่คือกันแหละ
อ๋อ
ห้ามะแนงแต่มันน้อยกว่ากระสาย
แต่ว่าแบบน้อย
อันน้อยๆยาว
ตอนนี้มันมีกออยู่บ่
ๆบ่เห็นกันเลยฮะ
ๆมันมีเกิดแล้วมั้งมันดำมันอ่ะ
บ่ มันมีกลิ่นหอมอ่ะมันหอม
บ่มีกันเลย
อุ๊ยมันหอมเนอะหอมติดหูดังหอมจริง
มันเอาไปเคี่ยวเสือกับอัน น้ำมันงาน
อ๋อ
เอามาทา ตะตนตะโตนี่แหละที่ไปก็เลิกกับทา
ทาผมทาหน้าได้หมดบ่ตา
ผมนี่ทาลูกบ่ทาแล้ว
อ๋อเอามาทาผิว
ทาหน้าทาตะโตนี่แหละ
อ๋อมันหอมไหมบ่มันเย็นบ่หรือบ่เย็น
บอกรู้จักก็บ่ได้ซื้อกับเพิ่น
อ๋อบ่ได้เสื้อ
บ่ทันซื้อ
มันก็เป็นน้ำมันมันก็จิมันๆบ่ล่ะ
เห็น แต่เพิ่นไปเอ็ดวัดนั้นเป็นผู้น้อยไปเรียนวัด
บ่ งาก็คือที่เอาปลูกเองนี่แด้
งาบ้านเฮาเนี่ยงาดำเนี่ย
อ๋อ
งาดำเนี่ยแล้วก็เอาไปนึ่ง
น้ำมันงา
แล้วเพิ่นก็เอาไปเสือแอบมันมีหินมีแอบ แล้วเพิ่นเอาเครื่องติกลงคือไป อัดบ้องไฟนะ ยั่นลงยั่นลงจุดน้ำมันออก
แล้ว อ๋อ แป้งทาหน้าแกเพิ่นซื้อแป้งที่เหลือแต่ก่อนเนี่ย
แรงบ่เห็นเพิ่นไปเอาเกียนทางก็ ที่หินนั้นแท่หินขาวนะ อันที่ว่าเป็นขมิ้นนะ
เนี่ยที่หินบ่
ว่าไอ้ที่ว่าเอามาทาไอ้ ทาสีอย่างนี้ก็เอาแป้งนั้นก็ เอาขี้มิ้น ดอยก็แหละมันเป็นเหลาอยู่ดอยกันนะเพิ่นเอาที่เอามาทาเนี่ย
เอามาทาหน้านี่ได้ตา
ทาเนี่ย ทาสีอย่างนี้เนี่ย สีตารางเนี่ย
อ่า
เขาสีโบดสีเบิดเพิ่นเอามาทา
อ๋อบ่ได้เอามาทาหน้าบ่ได้เอาทาหน้าเอามาทาสีโบสถ์
บ่ หน้านี่เพิ่นเอาหังทากับบุเจ้า
หินปูนบ่ ให้ไม่บอก
ฮะ
ยังเซอแป้งกันบ่ละยายแต่ก่อนเนี่ย
หินปูนนี่บ่
ถ้ามารุ่นแม่กินนี่มัน
ไอ้ กันนะของ
เป็นแป้งอัน
เออของซานนะนะ
ฟองมาเป็นเพื่อห้องเพื่อห้องคือเดี๋ยวก็แป้งอันนี้เป็นอัน
แป้งดินสอพองอะ
เออเออเป็นว่าหาห้องบอก
อันมิดมิดนะวะ
เออ
เออแต่ก่อนมิดแป้งมิดมิดเป็นถุง เป็นถุง
เออ
แป้งเม็ดอะ
แป้งเป็นเม็ดถ้าเป็นถุง
พ่อห้อง พ่อห้องดีดีสีฟองนะ
มันอันเดียวกันกับที่แป้งสงกรานต์บ่บ่แม่น
ดินสีฟองเออ
ขมิ้น
เออฮันน่ะอันเดียวกันฮันน่ะ
แป้งขมิ้น
บ่
อันเดียวกันนะ
เอาทาหน้า
เออ
อืม
มันบ่ได้มีหลายสีอะจะนี้
มันแบบนี้แต่ก่อน
ที่ว่าเอาขี้มิ้นเอา น้ำมะขามเปียกมาทาผิวมันแกมีแท้บ่
เอ้บ่รู้จักเนาะ
เอ้บ่บ้านเขาแต่ก่อนนี่บ่มีเนอะ
บ้านเราบ่เอ็ดอะ อ๋อแสดงว่าเป็นคนไทยกุนเนาะที่เพิ่นคัดผิวไปเหลือกันเนาะ
อืม เออ
ข้าดูสิบ่
อ๋อบ้านเราก็บ่มี
มาหลังๆนี่มันมีแล้วบ้านเขาบ่เอ็ดคือกันแหละ เอาเบอร์หังก็ขี้ดินได้พี่เลยมาทา หน้าเออมันนั้นแล้วพักนึงจังไปล้างเอาวะ
เฮาบ่รู้จักเฮาบ่เคยได้แต่ง
เออ
อ๋อให้แต่ก่อนบ่เอ็ด
เออ
อยากสวยอยากงามบาดไปเอ็ดไปแต่งตะโตไปเอ็ดหูดังได้เอ็ดไปเลยมาได้เป็นโรคนั่นโรคนี้วะเนี่ย
มันต้อง มันต้องไปถามผู้เพิ่นนักแต่งนั่นก่อนเนาะ
เออ อืม
เพราะมันแต่งมักแต่งหน้าแต่งตัว
มันเอ็ดมาเฮ้อแล้วบ่ต้องไปแต่งอยู่เลยวันนี้ละ